สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ถ้าคุณกำลังมองหาความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร มาที่นี่รับรองว่าฟินแน่นอน จากอาหารจานเดียวไปจนถึงของหวาน ร้านไหนจะเป็นที่หนึ่งในใจคุณ ติดตามกันให้ดี มีเมนูเด็ดรอคุณอยู่แน่นอน อย่าพลาดที่จะเห็นว่าร้านไหนจะคว้าอันดับหนึ่งไปครอง
ร้านอันดับ 10 ที่เราจะพาคุณไปชิมวันนี้ คือ A และ A Cafe and Restaurant ร้านนี้เสิร์ฟอาหารจานเดียวที่อร่อย จนคุณต้องตะโกน เมนูเด็ดมีให้เลือกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขยำปู หรือแกงส้มกุ้งชะอมไข่ รสชาติถึงเครื่องแบบไทย ๆ ที่คุณไม่ควรพลาด บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์น นั่งสบายเหมาะกับการนัดเพื่อน หรือทำงานในวันหยุดแสงสวย ช่วยให้คุณได้ภาพสวย สวยกลับบ้านไปเพียบ พนักงานบริการดี แต่ต้องระวังช่วงที่มีลูกค้าเยอะ อาหารจะออกช้าเล็กน้อย แต่รสชาติคุ้มค่ารอ แน่นอน ถ้าผ่านมาย่านนี้ อย่าลืมแวะมาลิ้มลองความอร่อยที่นี่
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ในย่านนี้ที่เราจะพาไปชิมคือ สมบูรณ์โอชา ที่มีชื่อเสียงในเรื่อง ติ่มซำและเมนูหลากหลายให้เลือกค่ะ ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับขนมจีบหมูที่อร่อยจนลืมไม่ลง และซาลาเปาครีมที่นุ่มละมุนลิ้น ดื่มน้ำผึ้งมะนาวสดชื่น ระหว่างทานได้อีกด้วย บรรยากาศร้านสบายๆ เหมาะแก่การนั่งพูดคุยกับเพื่อนฝูง แถมยังมีเมนูน้ำจิ้มให้เลือกเพียบ ส่วนชาเย็นที่นี่ก็หอมมัน และหวานน้อยกำลังดี สมบูรณ์โอชาเป็นที่ที่คุณไม่ควรพลาด หากอยากลิ้มลองติ่มซำที่มีรสชาติ โดยรวมดีและบริการที่เต็มใจรอคุณอยู่ทุกวัน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ไทยอีสาน เป็นจุดหมายปลายทางที่คุณไม่ควรพลาด อาหารรสชาติดี เสิร์ฟไว พร้อมโปรโมชั่นน่าสนใจ เมี่ยงปลานิลเผา แถมส้มตำฟรี ยำวุ้น เส้นหมูสับที่ลงตัว และแกงเห็ดรวมที่ไม่ควรพลาด บรรยากาศร้านกว้างขวาง สบายๆ เหมาะกับการนั่งชิลๆ โดยเฉพาะเวลาฝนตก พนักงานบริการดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเพื่อน เพื่อนสามารถนั่งได้หลายคนเพราะที่นั่งมีเพียบ หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารในย่านนี้ ไทยอีสานเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมลองไก่ย่างและตับหวาน ที่จะทำให้คุณอิ่มอร่อยจนลืมความหิวไปเลย
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ที่เราจะแนะนำวันนี้คือ ขนมจีนเมืองคอนอยู่ในย่านนี้ที่น่าสนใจมากๆ ด้วยขนมจีน เส้นนุ่ม และน้ำยาหลากหลายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิหรือแกงป่า ที่ทุกคำจะพาคุณไปสัมผัสรสชาติแบบใต้แท้ๆ นอกจากนี้ยังมีไก่ทอดกรอบอร่อย และจำปาดะทอดที่เป็นดาวเด่นของที่นี่ ถ้าคุณต้องการความสดใหม่และกรอบอร่อย ต้องสั่งเลย ร้านนี้ยังมีที่จอดรถกว้างขวางหลังร้านทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอด มาที่นี่แล้วอย่าลืมลองขนมหวาน และผลไม้สดที่ร้านมีให้บริการ อร่อยและสดใหม่แน่นอน ถ้าคุณเป็นคนรักขนมจีนใต้ร้านนี้ คือจุดหมายที่ไม่ควรพลาด จะพาคุณไปดื่มด่ำกับรสชาติที่หลากหลาย และประทับใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ที่ต้องมาในย่านนี้คือ โกฮุยติ่มซำที่นี่มีติ่มซำคุณภาพดี ทำเองสดใหม่ทุกชิ้นอร่อย จนไม่อยากวางช้อนเลยทีเดียว ความพิเศษอยู่ที่แฮกกึนที่ไม่เลี่ยน หอมกลิ่นชาร้อนๆ ที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนไม่ทานหวาน บรรยากาศในร้านโปร่งโล่งสบาย พนักงานน่ารักอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มตลอดเวลา เจ้าของร้านก็ใจดีสุดๆ มาที่นี่ คุณจะรู้สึกเหมือนได้มาทานข้าวกับครอบครัวเลย เมนูแนะนำต้องมีบะกุ๊ดเต๋ที่หอม เครื่องยาจีนเข้มข้น ขนมจีบปูกับกุ้งก็เด็ดไม่แพ้กัน แค่เดินไปเลือกติ่มซำเองแล้ว รอนึ่งแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว อร่อยทุกอย่างแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านนี้ ต้องยกให้ ครัวนายหนัง ที่ทุกคนพูดถึง อาหารที่นี่อร่อยจนออกปาก ไม่ว่าจะเป็นฉู่ฉี่ปลาดุกทะเล ที่ได้คะแนนเต็ม 100 หรือแกงส้มที่รสชาติเข้มข้นสัมผัสได้ถึงความเป็นอาหารใต้แท้ๆ เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด คือ แกงเหลือง หมูกะปิ และใบเหลียงผัดไข่ ที่ทำให้ทุกคนติดใจอาหารจานใหญ่ ราคาไม่แพง คุ้มค่าทุกคำที่ได้ลอง พนักงานบริการดี ช่วยหาโต๊ะ แม้จะวุ่นวายบ้าง แต่ทุกคนยิ้มแย้ม และเป็นมิตรที่จอดรถก็มีให้บริการหลังร้าน อย่ารอช้า ไปลองกันเถอะ รับรองไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 จรัญยาป้ากับลุงปรุงก๋วยเตี๋ยวเป็นที่ที่คุณต้องมา ก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นโดยเฉพาะต้มยำที่เผ็ดร้อนกำลังดี มีให้เลือกหลากหลายแบบตามใจคุณ บริการที่นี่ก็เป็นเลิศพนักงานน่ารัก และใส่ใจลูกค้าอย่างมาก แค่ลืมบัตรเครดิต พนักงานก็เอามาคืนให้ทันที สร้างความประทับใจให้ลูกค้าอย่างแท้จริง บรรยากาศร้านมีความสบาย มีแอร์เย็นฉ่ำ เหมาะแก่การนั่งชิล กินก๋วยเตี๋ยว ไปฟินไปในย่านนี้ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวต้องไม่พลาดที่จะมาลองที่นี่ค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ สุกี้รสเด็ด เจ้าเก่าที่เต็มไปด้วยรสชาติอร่อย และความสดใหม่ของวัตถุดิบ สุกี้ซี่โครงหมูที่นี่นุ่มละมุน จนเลาะกระดูกออกได้ง่าย น้ำซุปเบาๆ กลมกล่อม แถมมีน้ำจิ้มสุกี้รสเต้าหู้ยี้ที่เข้มข้น และเผ็ดนิดๆ ให้คุณได้สัมผัสความอร่อยแบบจัดเต็ม ผักสดกรอบที่ร้านนี้ล้างสะอาด ทำให้การกินสุกี้เป็นเรื่องสนุกและอร่อย สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเพิ่มก็ยังอร่อยไม่แพ้กัน วัตถุดิบที่นี่มีคุณภาพดี เนื้อหมูหมักนุ่มจนไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ บรรยากาศร้านก็โปร่งโล่งสบายๆ เหมาะกับการนั่งชิลกับเพื่อนเพื่อนรับรองว่ามาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวัง สุกี้รสเด็ดเจ้าเก่าคือจุดหมายที่คุณต้องลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาด คือครัวศิริพันธ์ ร้านเล็กๆ ริมทางที่มาพร้อมบรรยากาศอบอุ่น และรสชาติอาหารใต้แบบแท้จริง เมนูเด็ดที่ต้องลองคือ ยำไข่เยี่ยวม้า รสชาติครบเครื่องเปรี้ยวหวานเค็มลงตัว และแกงกะทิประกำที่ผสมผสานความมันของกะทิ ตัดกับรสหวานเปรี้ยวได้อย่างลงตัว ยังมีหมูสับปลาเค็มที่หอมเผ็ดจัดจ้าน และแกงส้มปลาดุกทะเลที่รสจัดถึงใจ แค่ได้ยินก็รู้แล้วว่าเป็นอาหารใต้แท้ๆ ที่ไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ต้องยกให้ร้านกินขนมเลยค่ะ บรรยากาศร้านตกแต่งสวยงาม มีมุมถ่ายรูปให้เลือกเพียบอาหารที่นี่ หลากหลายทั้งคาวหวาน เพียงแค่เดินเข้ามา ก็เหมือนได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งความอร่อย จานใหญ่เต็มอิ่มรอไม่นาน ก็ได้กินแล้วค่ะ เมนูหลากหลายตั้งแต่พิซซ่าสเต็กไปจนถึงอาหารไทย ให้คุณเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว เครื่องดื่มก็มีให้เลือกเพียบ ยิ่งไปกว่านั้น พนักงานบริการดียิ้มแย้มแจ่มใส คอยแนะนำเมนูเด็ด ใครที่มานครศรีธรรมราช อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ รับรองความอร่อยที่ไม่มีซ้ำใคร อาหารทุกจานตกแต่งสวย น่ากินสุดๆ และขนมก็อร่อยมาก คิดว่าจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร